เกี่ยวเขาแล้วกะปลูกมันไห,หนาอันนี้ก็คือปลูกแล้วเนาะปลูกแล้วภายในทิศสองทิศตุสิก้าวเขากันอาทิตย์ที่สามไงแต่บบทันเิอปลูกเต็มไปบิดหน้ากั็น่าขีส้สายนี่ก็แม่นไหน้ี่มันเภาติบเต็มแต่ละไห้อันนี้ฮะกระปุกนี่ ของผู้เจ้าเองอันนี้ชิปโกโลเต็มที่เลยปั่นกันพุรไห่ลุรไห่อันนี้ไฮคอยเองตัวนี้ตัวนี้ไฮคุณแม่ตัวนี้ไฮคุณแม่ตินก็นยังซีเป็นแปด้นเลยเพราะว่าใบมันบบทำสื่นลายยังบุธนาแบบมันใหญ่จะน้อยนี่บุกค่อยบรเเวนขีดินเลยไฮต่อไป ให้ตัวนี้ไทยใหม่นี่ตัวนี้ให้ให้อ้ายลูกป,ป้าตัวนี้ปันกันผุรากไฮ้เพิ่อนศิบป์ู่มื่อน,นี่แลหละห้ากะไทยแบบเศร้านะตัวนี้เราให้เอื้อยตัวนี้เอื้อยกับอ้ายลงปู่เมียเพิ่นลงปูที่ได้ผ่านไปสองอาทิตย์นะก็เริ่มออกออกงอ,อกไปน้ำเน่แต่ก็ยังประธานใหญ่ได้ที่ไฮ้ต่อไปผมกำลังไทยอยู่ ลงมือมาก็ลงมือมาวานมาซื้อนนี่เมื่อนี้กะอยู่ดีไี่แห้งกัหนห่ะจะแล้วน,วนี่กำลังไทยตนี้กะแมนปูกแล้วแล้วตัวนี้ช่องมือปลูกเห็ดเป็นแป้งตัวนี้ตัวที่ยังไทย,นยีนยังบุทันปลูกวาติสัมมาเนี่แหละตัวนี้ก็เข้าเนี่ยบุทนันเกี่ยวเกี่ยวออกแล้วแหละการปลูกต่ออีนี่ใหไฮสุดท้ายนี่แมนเบิร์ด นี่แต่เต็มรดในมันเผามันเห็นหมนะนั่งถาผู้ไทยถ้าผู้ไทยไทยแล้วพากันปลูกบ้านนล่งพุดไทยแล้วก็พุดเป็นลองเพื่อเอาหนามเขา พ,กกนนะพุดบุคคกับบไดรดนะพุทให้มันละเอียดเพื่อว่าเอาน้ำเขามันจะสะดวกเอาน้ำเขาลองมันบำรุงเลียงมันเผานี่จ้ะน้องป้าน้องป้าพ่นพ่อพ่นด้ปล่อยเอาไว้ไปให้ลูกให้หลานาวันเสาร์วันอาทิตย์มาหัวมาสวนพอได้ใส่มองตึกเบดกินน้องกับแคมเทียงนี่จะกบ๊ก,กกล้วย เพียงนะอากาศดีได้แถวนานี่ยไปวางมาหลิดเดอร์นาข่อยเดอร์มีครบปูปลาหนาๆนหัวสวนไปปูมีเวียกมาได้เวียกบุต้ตัวปลูกแล้วจ้ะนะสำนึกละบ้ดนไปก่อนเห็ดเวียกก่อนได้บ้ดนเบาลายเละ